แม่คุณประวิตรนะ นะคุณประท่านนี้ฮะเดี๋ยวแอดมินนะแอดมินนะครับเดี๋ยวช่วยบล็อกด้วยนะ ช่วยบล็อกด้วยนะครับ เพราะว่าใช้วาจาที่ไม่ดี นะบอกว่ามึงมีแล้วหรือยังล่ะหน้าอมทุกข์มึงอย่าสอนคนอื่นเลยโอ้โห นะผมอมทุกข์เนี่ยนะผมอยากดูหน้าคุณจังเลยว่าหน้าคุณนี่อมสุขขนาดไหนนะคุณประวิตร นะคุณอมสุขขนาดไหนอะครับ นะอมสุขขนาดไหนคุณประวิตร ผมไม่เคยใช้มึงกับคุณเลยนะครับ แล้วมึงเนี่ยมาใช้ มึงกับคนอื่นได้ยังไงอะครับ นะวาจาไม่ดีเลยนี่เขาเรียกว่าสำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล นะคนสถุนอย่างนี้นะเข้ามาได้ครั้งเดียว นะเดี๋ยวแอดมินทำการบล็อกด้วยคนนี้ไม่เคยนะไม่เคยเข้ามาเป็นแฟนรายการประจำนะครับนะเข้ามาถึงก็มานะใช้วาจาที่ไม่ดีนะครับนะสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสถุน นะคนพวกนี้สถุนนะ นะสถุนเข้ามานะเข้ามาได้แค่ครั้งเดียวแล้วครับนะเพราะเราไม่ต้อนรับคนพวกนี้นะคือแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราเราบอกนะครับว่าบางทีเนี่ยนะครับการแสดงความคิดเห็นเนี่ยแสดงได้ นะแสดงได้ นะครับ นะ นะแสดงความคิดเห็นแสดงได้แต่ว่าถ้าแสดงลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะ มันใช้ไม่ได้ครับนะผมบอกนะผมไม่เคยใช้คำว่ามึงกับใครเลยนะเนี่ย ไม่รู้ไอ้หมอนี่เนี่ยมันเป็นใครฮะ นะผมอยากจะรู้ว่ามันอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ ถ้าอายุน้อยกว่าผมเนี่ยนะผมบอกนะไอ้นี่แม่งไม่ได้เรื่อง แต่ถ้าอายุมากก็แก่กะโหลกกะลา นะแก่กะโหลกกะลาฮะถ้าอายุมากกว่าผมนะแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะน้อยกว่าผม นะมันน่าจะน้อยกว่าผม แล้วมันบอกนะครับว่าผมหน้าตาอมทุกข์ นะอย่างผมอมทุกข์แล้วมันอมอะไรอะฮะ มันอมอะไรอยู่ครับ นะถ้าผมอมทุกข์ผมไม่รู้ว่ามันอมอะไรอยู่ฮะ อยู่ครับ นะอมอะไรอยู่ นะบินไปแล้วเหรอบินไปไหนอะนะ ก็นะ ชมรายการนะชอบรายการมากครับอาจารย์นะ นะคุณวิเชษฐ์สวัสดีครับไปดูแล้วอายุประมาณห้าสิบนะในเฟซเขาพูดแต่มึงนะครับบอส <laughs> เอออายุห้าสิบโถไอเด็กเมื่อวานซืน นะอายุห้าสิบ อายุห้าสิบโถเอ้ยเด็กเมื่อวานซืน นะผมจะหกสิบแล้ว นะผมอีกสองปีหกสิบอายุห้าสิบนะ นี่เด็กเมื่อวันซืนนะ เขาเรียกว่าไอ้รุ่นน้อง นะผมอยากจะดูหน้าตามันด้วยอยากจะเห็นไอ้หน้าตาอมอะไรเนี่ยนะมันบอกผมอมทุกข์ผมอยากจะรู้เหมือนกันมันอมอะไรฮะ นะ เนี่ยครับคนพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่ มันมีอยู่จริงๆ แล้วผมบอกนะครับว่า นะ นี่ ผมบอกว่าเวลาที่ผมนำเรื่องราวมาพูดถึงเนี่ยนะครับผมมีเหตุมีผลที่จะนำมาพูดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาอารมณ์ มาผสมความสนุกแล้วไปเกาะกระแส เราเอาสิ่งที่ สามารถจะมา พูด สามารถจะมาแบ่งปันกันได้ ผมบอกนะครับว่า บางคนไม่รู้ ไม่รู้ ผมบอกนะครับว่าผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันตั้งแต่ปีสามเก้า ผมจบ ปริญญานิติศาสตร์ ผมจบด้านกฎหมายมา ผมมีวัยวุฒิผมมีคุณวุฒิอายุผมจะหกสิบแล้ว ห้าสิบแปดผมมันจบอะไรมา ถ้าอายุมันก็น้อยกว่าผม วัยก็น้อยกว่าผมอยู่แล้ว คุณวุฒินี่ผมไม่รู้ ถ้ายองถ้ามีการโพสต์แบบมึงมึงกูกูนี่นะฮะผมบอกว่าไอ้นี่ไม่น่าจะมีความรู้อะไร เพราะคนมีความรู้ เขาไม่ใช้คำหยาบคาย เขาไม่ไม่ใช้ภาษาสถุน นั่นเนี่ยผมบอกนะครับว่า รายการเนี่ยผมทำรายการแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมทำรายการดูได้ทุกเพศทุกวัย การแต่งเนื้อแต่งตัว ผมก็ไม่ได้นะแต่งเนื้อแต่งตัวที่ไม่เคารพผู้ชม ส่วนหน้าตาพูดลำบาก ถ้าเขาจะบอกว่าผมอมทุกข์ คนจะบอกได้ไม่ใช่หน้าตา มันเป็นตัวผมผมจะบอกได้ว่าผมอมทุกข์หรืออมสุข ไม่ใช่มาดูหน้าตาโอ้โหนี่ถึงขนาดเก่งเรื่องโงเ่เฮงด้วยนะ เก่งเรื่องโงเ่เฮงด้วยไอ้นี่มันรอบด้านจริงๆไอ้นี่มันเหนือคน ถึงขนาดดูหน้าคนอื่นดูโงเ่เฮงคนอื่นได้นี่มันเหนือคนจริงๆ โอ้โหนะครับนั่นเหนือคน นะเหนือคนคนแบบนี้นะใช้คำโอ้โหนะนะมามึงมึงกูกูกูโดยที่คนไม่รู้จักกันนะ ผมไม่เคยเลยนะ ผมไม่รู้จักใครเนี่ยนะครับนะอายุน้อยกว่าท่านรู้ไหมถ้าอายุน้อยกว่าผมเนี่ยหลายคนอายุน้อยกว่าผมนะ นะอายุน้อยกว่าผมแต่เขาวางตัวดีอะไรดีผมก็ไหว้เขานะ นะผมไหว้เขานะแล้วนิสัยคนไทยเราทักทายด้วยการไหว้นะนะบางคนผมเรียกพี่ด้วยนะให้เกียรตินะ บางคนเนี่ยผมเรียกพี่ด้วยถึงอายุรู้กันว่าน้อยกว่าผมผมก็เรียกพี่ด้วยเพราะอะไรฮะเราให้เกียรติกันฮะ คุยกันด้วยภาษาสุภาพ แล้วก็ให้เกียรติกันนะฮะผมไม่ใช้หรอกครับไอ้มึงมึงกูกูอ่ะ ไม่สนิทกันอย่ามาเล่นนะ นะขนาดคนสนิทกันเนี่ยตอนหลังยังไม่มาพูดเล่นแบบนี้เลยนะครับนั้นเนี่ยไม่สนิทกันอย่ามาใช้ครับ